กรรมการครับ ร้อยสี่ท่านชมนะครับ
ต่อไปนะครับท่านจะได้ ชมคู่ดูเดือดครับ
ตอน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 นี้เปลี่ยนกรรมการก่อนนะครับกรรมการลวกเกินไปครับ
สอง มาใหญ่
ตัดสินมั่วครับเมาครับ
เสียนะ
นั่นแหละครับเข้าไปกรรมการเห็นไหมครับเสื้อเหลืองครับเมาแล้วครับโอ้โหกอดด้วยครับโอ้โห
ราย ไอเด็กที่ลายแสนเก่งส่งเข้าประกวด
เออแล้วครับ
นั่นนะทีมสปอนเซอร์กรรมการน่ะนะ
ครับสปอนเซอร์กรรมการนะครับนั่นแหละครับเข้าไปครับให้ตัดสินไม่ได้ครับเพราะว่าสปอนเซอร์กรรมการครับกรรมการ
ลา เปลี่ยนครับ สกเป็นฝ่ายส่งลูกครับนักกีฬาพร้อมศูนย์ศูนย์
เออ ศูนย์ต่อศูนย์ครับโจอันว่าไงครับอันสุวรรณเบอร์หนึ่งของเราตัดไปโอ้ ดังนั้นครับ โอ้ยกากันครับลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าพี่เชิดโอ้ยกไปไหนมีโอกาสแก้ตัวดาบสองครับยกเข้ามาเจ้าโอ้โห
เด็กเซียนได้แต้ม
ไม่ได้รับแล้วครับ โอ้โหเตะดีจริงๆครับ เอาแล้วครับนั่นแหละครับ
หลังสองทีมพร้อมครับ
ทีมงานครับ
แม่ทีมมึงแหม่ซอกอแหม่
สอง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับเอาแล้วครับพี่เชิดเปิดเจ้าอันยกไปไหนพี่เชิดตามแก้โอ
ก็อ้อกเด็กเซียนได้แต้ม
ยสองต่อศูนย์แล้วครับ โอ้ยทุกทุกท่านดูสิครับอันสุวรรณยังจับจุดไม่ถูกเลยครับตอนนี้
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ว่าไงครับ ยกเข้ามาพี่เชิดสันแบก
สกอได้แต้ม
พี่พี่ โอ้โหสุดสุดยอดครับ
กีฬาพร้อม หนึ่ง สอง
เนี่ยแหละพอดีโอ้โห
ลูกออก
เอาแล้วครับร้อยยี่สิบสองท่านชมครับ
เสียได้แต้ม
นะครับแชร์ด้วยนะครับ ให้ถึงอ่า
สาม
แล้วแต่ทีมงานกรุงเทพครับแชร์ให้ผมด้วยครับสวัสดีน้องอ่าปื้มโคราชครับ
หนึ่ง
ตัวยก ไม่ ป้อนนะครับ
เด็กเสียได้แต้ม
โอ้โหนี่ครับเจ้าปื้มมาแล้วครับเจ้าปื้มตัวยกครับของโคราชครับต้องมาบอกแล้วว่าตัวตัวยกนี่ต้อง ต้องทำให้ดีกว่านี้แล้วครับ
กีฬาพร้อมสี่หนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับว่าไงครับเจ้าหวานสวนปล่อยออกลูกนี้นะครับ
ลูกออก สกอได้แต้ม
แชร์ด้วยนะครับ เอาละครับ ทุกท่านนะครับ
สอง สี่
สองต่อสี่ตัดไปว่าไงเอาละครับ ยกมา แก้ไขมาอันสุวรรณเป็นแต้มหรือเปล่ายกให้เชิดซันแบ็กยกไปไหนครับโอ้โห
ลูกเสียเด็กเสียได้แต้ม้
โอ ครับ ลูกนี้ครับ อันยังยกไม่เข้าเลยครับตอนนี้ครับ เอฟ ซี แสนเก่งครับจัดไปครับ
ห้า สอง
เอฟ ซี ครับผมนั่นแหละครับแสนเก่งอยู่นี่แล้วครับตอนนี้ยกเข้าไปยกเอา ยกไปไหนครับเสียอันโอ
ลูกเสีย เสียได้แต้ม
้เลยครับ แต่ก็ครับหมดแล้วครับตอนนี้
กีฬาพร้อม
เอาครูภูมิขอต้องขอเวลานอกแล้วครับตอนนี้
สกขอเวลานอกครับ
โอ้โหพี่ชาร์ปต้องลงไปยกแล้วครับ นี่แหละครับพี่ต้องลงไปยกแล้วครับเจ้าปื้มครับ พี่อ่า พี่บอกว่านะครับตอนนี้นะครับต้อง
ระหว่างพักนะครับ
เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวแล้วครับเปลี่ยนตัวจริงๆครับเหมือนเจ้าน้องปื้มว่าจริงๆแล้วครับเปลี่ยนตัวจริงๆครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ ท่านผู้ชมครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับฝากติดตามเพจตะกร้อบ้านๆนะครับแอดมินชาร์ป
อันสุวรรณต้องพักสมาธิก่อนครับเสียตังค์เยอะครับ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับ
เสียกับแอดมินชาร์ปไหมครับแอดมินชาร์ปทำให้เสียอันเสียตังค์แล้วสมาธิหลุดครับตอนนี้
หกทีมครับเข้าหมดเลยครับ
โอ้ยแสนเก่งครับนี่ครับ
เจอกันเองครับ ไม่ไม่แกทีมไม่คาดฝังนะครับ
เอฟซีแสนเก่งมากไปครับ
เวลามองเวลาพักครับเวลาลงสนาม
ทีมนี้ ทีมนี้เตะดี
แต่ดีมากไหมพี่
น้องทีมนี้เตะดีมากครับเบอร์สิบครับจับตาไว้อยู่ครับ
สกเปลี่ยนตัวนะครับนักกีฬาพร้อม
มีทุกท่าเห็นครับ
ใช่ไหมครึ่งครึ่งรอบก็ได้
ครับผม มีครับมีทุกท่าเห็นครับ
จะตูไหม
น่าจะดูครับ
นะผมรู้ตัวอยู่นะ เอามากับไอ้ปอนใช่ไหมเจ้าปอน
ฟาว เสียได้แต้ม
นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
มาทุกท่าครับวันนี้น้องเข้ามาเต็มที่เลยครับ
นั่นแหละครับโอ้นี่ครับแสนเก่งครับ
สิบ สอง
ล้มมวยสัตว์
ลูกออกสกได้แต้ม
ตะกร้ออนุบาลโอ้โหไม่ใช่แล้วครับ
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดต้องรอชมนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับนะครับ
เสียได้แต้ม
ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับเกาหลีชัดเจนครับนะครับขอบคุณครับนะครับ
แปด
เอาละครับ
สาม
แปดต่อสามสัญญาณทางหนองยางชัดเจนครับจัดไป โยกครับโอ้โหจัดไปเดินสายกันตุเอ้า
ดี เด็กเซียนได้แต้ม
เดิน เดินสายจตุครับโอ้โห ขึ้นเตะนี่ไม่ใช้มือค้ำเลยครับ นักเตะมือสะอาดครับ
กีฬาพร้อมครับเก้าสาม
เก้าต่อสามครับจัดไปครับตัดมาเอ้า
ลูกดีครับ
โอ้ลูกดีกรรมการบอกว่าลูกดีครับ
เด็กเซียนได้แต้ม
ห้ามเถียงเด้อนะครับแต่เถียงนี่ซีนาด้าครับ <laughs> สกอร์เท่าไหร่ครับ
สิบ สาม
สิบต่อสามครับฝั่งนู้นได้สิบครับ อ่าน่าจะได้ชมเอาดูวงเตะพี่เชิดโอ้โห
ลูกดี
โอ้
สกได้แต้ม
โหพี่เชิดครับขึ้นสันสูงจริงๆครับ
สี่ต่อสิบ
สี่ต่อสิบครับว่าไงครับ ตัดไปว่าไงโอ้ซ้ายแน่นขวายกเต็มรอบวับโอ้โห
ดี เด็กเซียนได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับนะครับเดินสายจตุนะครับจตุรพักษ์พิมานนะครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านชมครับ
สิบเอ็ด
เหมือนชงมั่วๆยังไงไม่รู้นะครับก็แล้ว
สี่ ลูกออก
ก็พิจารณากันไปครับผมก็ไม่สามารถที่พูดได้นะครับ
สกได้แต้ม ห้า
นะครับสวัสดีไม่ลงไปเตะเองก็พูดได้สิโอ้ยนะครับก็ว่ากันไปนะครับยกมาเอ้า
ต่อสิบเอ็ด
โอ้โหปาดนรกโอ้ยเบอร์สิบเตะดีจริงครับเจ้าบาสครับ
ดี เซียนได้แต้ม
บาสจตุครับ อืม นะครับฝากไลค์แชร์ด้วยครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านชมครับ ทุกๆคนก็ให้กำลังใจกันไปนะครับนะครับ
ทีมงานสองทีมพร้อมครับ
ทุกๆท่านนะครับ
สิบสองห้า
สิบสองต่อห้าครับเจ้าบัสตัดมาว่าไงอันสุวรรณโอ้ยอันแล้วมาแล้วครับตอนนี้ตั้งเชิดซันแบ็กโอ้โห
ลูกดี
ไม่รับแล้วครับ
สกได้แต้ม
อัน อันอ่อยไว้กินหน้าแรงครับพี่น้องพี่น้องร้อยสี่สิบกว่าท่านชมนะครับ
หกสิบสอง
หกต่อสิบสองตัดไปว่าไงโอ้โหปิ้นนิดนึงยกเข้ามาเต็มรอบไหม ครึ่งรอบโอ้โห
ลูกดี เด็กเซียนได้แต้ม
โอ้โหครับ ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ลูกนี้
สิบสาม หก
<laughs> น้องเขาขึ้นเตะครึ่งครึ่งรอบได้แรงจริงๆนะครับบอกได้เลยครับโหนตัวเตะเลยครับ เชิดซันแบ็ก โอ้โหนี่นะครับ
ลูกดีสกได้แต้ม
เสียอันยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับยัง ชมเพื่อสนุกไม่ใช่ชมแล้วเป็นโค้ช
เจ็ด สิบสาม
จัดไปครับแล้วแต่ครับอ่า แข่งที่ไหนครับ เอาแล้วครับเชิดเปิดลากเล่นเองเลยครับพี่เชิด ปาดตลก
ลูกดี
นะครับ แข่งที่ไหนครับที่บ้านนาครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้นะครับโควิดนี่หาชมยากครับฝากไว้แชร์นะครับแอดมินอย่างผมนี่เดินสายถ่ายครับในช่วงโควิดครับหาชมยากจริงครับจัดการแข่งขันนะครับจัดต้องขอ
แปด สิบสาม ลูกออก
หลายๆทางครับว่าตรงนี้มันไม่มีโควิดต้องขอแล้วก็ดำเนินการด้วยผู้ว่าอะไรเงี้ย
เด็กเซียนได้แต้ม เซตพอยท์ที่หนึ่งครับ
นะครับ
สิบสี่ ต่อแปด
มันไม่ เอาแล้วครับอันปิ้นที่หนึ่งยกเข้าไปเอาเชิดซันแบ็ค
ลูกดี
สุดยอดหรือเปล่าครับพี่น้องนะครับ
สกได้แต้ม
ทีมชาติต้องการโค้ช สมัครเลย นะครับเอาแล้วครับคู่นี้นะครับสู้กันมันแน่นอนครับ
เซตพอยท์ที่สองครับ
เตะโหดมากครับเชิดซันแบ็ค
เก้า สิบสี่
ห้า เก้าต่อสิบสี่ยกเข้ามาเกมหรือไม่โอ้โอ้โห
ลูกดี
เกมจนได้ครับ
เกม
โอ้โห
ไม่แม่สุดแม่พ่อแม่เฮ้ยพี่
พี่เชิดบอกว่าโอ้โหนะครับ
เด็กเซียนเอาชนะ ในเซตที่หนึ่งไปด้วยสกอร์ สิบห้า
เจ้าบาสนี่
ต่อสิบ
พี่แสนเก่งพี่แสนเก่งพี่แสนเก่งพี่เอา
น้องคนนี้เป็นเด็กที่เตะดีมากครับ
พี่เอามาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเด็กที่เตะดีมากครับ
เออซ้ายจตุใช่ไหม
ครับ
น้องบาส
ครับ
น้องบาสเบอร์สิบ
เป็นเด็กที่เตะดีมากครับเตะตะกร้อครับ
ใช่ครับตัวนี้นี่ผมเห็นตั้งแต่ ครึ่งรอบนะครับ โอ้นี่ครับแสนเก่งครับนี่แหละครับแสนเก่งนะครับปอนเจ้าปอนนี่ต้อง drop แล้วดูแสนเก่งเตะนี่ต้องปอนถอยเลยครับไม่ไหวแล้วครับ ครึ่งรอบก็จัดครับ
ลาพร้อมครับ
บอกได้เลยนะครับ
ศูนย์
ครับปอนปอนจตุเนาะ
ศูนย์
ปอนมัดบ้านโคกสนมอนใช่ไหม จัดมาเชิดซันแม็กขายาว ติดเกี่ยวว่าไงครับ ดาบสองเชิดซันแม็ก โอ้โห
สกได้แต้ม
เกือบโดนกล้องครับลูกนี้
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์เตะที่ไหนครับอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดร้อยเอ็ด ลากเล่นเองครับกระทืบติดเดี่ยวพี่เชิดสัน แป๊กโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้สุดยอดครับ
ลูกดี สกได้แต้ม
เต็มที่ครับเต็มที่เลยเต็มที่เลยถึงกันแล้วถึงกันเต็มที่เลย
โอ้สุดยอดครับ ไอ้แบมเตะไปครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ
พี่อ่าเสียแบมเตะแล้วครับเตะแล้วนะครับ
สอง ศูนย์
เตะแล้วแล้วก็แพ้ไปแล้วครับ มาแล้วครับเอาแล้วครับยกเข้าไป บาสโอ้โหบาสเตะระเบิดครับ
ลูกดี เสียนได้แต้ม
เจ้าบาสครับ ฮะ ปาร์คโอ้โหนะครับเจ้าปาร์คครับ
กีฬาพร้อมครับ หนึ่ง
ปาร์คโจ
สอง
ตัดไปว่าไงครับอันสุวรรณนิ่งแล้วครับตอนนี้ ยกเข้าแล้วนะครับอันสุวรรณ
ลูกดี สกได้แต้ม
มันแน่นอนครับคู่นี้มาแล้วครับ เอาแล้วครับ ภาพเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือเปล่าครับ
สาม หนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับมาแล้วครับเจ้าปาร์คเปิดโยกเข้าไปเดินสายจะตุโอ้โห
ลูกดี
ครึ่งรอบครับ โอ้โห
เด็กเสียนได้แต้ม
เดินสายจะโตนะครับเจ้าแขนเก่งครับ
สองต่อสาม
โจ้เนาะสู้ๆครับจัดไปครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามเพจของเราด้วยจ้าจัดแม็กโอ้โห
ลูกดี สกได้แต้ม
มาแต้มต่อแต้มครับสู้กันตาต่อตาฟันต่อฟันครับคู่นี้ เอฟ ซี ปาร์คจตุ นะครับ โอเคจัดไปครับ เบอร์สิบนะครับโนเอา
กีฬาพร้อมครับ สี่
อะไรนะ
สอง
เบอร์สิบครับ ตัดมาว่าไงซ้ายขวาปาร์คจตุ เล่นเน็ตแล้วครับเจ้าปาร์คครับ
เสีย
เอาแล้วครับติดเน็ตแล้วครับ
สกได้แต้ม
พี่เจอพี่เชิดซันแบ็กมาแล้วครับเอาแล้วครับต้องไป train กันแล้วครับพี่เชิดครับ ไม่งั้นโดนแน่นอนครับตกรอบแน่นอนใครแพ้ตกรอบครับสูสีครับใช่ครับ
ห้า สอง
แชร์ด้วยนะครับ ตัดมาสกอร์เท่าไหร่แล้ว ยกเข้าไป ปากโอ้ โอ้ย
ลูกเสีย
เอาแล้วครับ
สกได้แต้ม
เดินสายจะตุเริ่ม ช็อตไปหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับพี่เชิดกับเจ้าอันสุวรรณตั้งตัวเลยครับตอนนี้
หก สอง
หกต่อสองครับอันสุวรรณ โอ้โหปันโอ้โหสุดยอดครับแต่ว่าเหนียวครับแน่นครับ ปักโอ้โหครึ่งรอบครับ
ลูกดีเด็กเสียได้แต้ม
โอ้โหยกสวยเตะได้ดีแหละครับฝั่งนั้นนู้นนี่ต้องกระดูกบัวใหญ่อย่างวิเชิดแล้วครับ คงรู้กันอยู่แล้วครับ
สาม หก
สามต่อหกครับตัดมา โอ้โห
ลูกออก
วิเชิดปล่อยออกครับลูกนี้โอ้โหนะครับห้าสิบห้าท่านชมแล้วครับเมื่อกี้ร้อยกว่าท่านชมหายไปไหนเลยครับ
กีฬาพร้อม เจ็ด
รอบไหนแล้วครับ
สาม
ใครแพ้ตกรอบครับรอบลึกๆแล้วครับตอนนี้นะครับน่าจะเป็นรอบแปดทีมครับ ยกเข้าไปเอ้าตัดไปเสียอันหนึ่ง อันสองโอ้โหยกได้ดีครับลูกนี้
ลูกดีสกได้แต้ม
อันหน่อยไว้กินหน้าแรงอ่ะอ๋อยอ่ะอ๋อยอ่ะเซตแรก เอาแล้วครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับแปด สาม
แปดต่อสามเอ้า เล่น
เสียเด็กเซียนได้แต้ม
ฮะ ใช่ใช่ครับสลับกันครับโอ้โหมาแล้วครับ หนองยางชัดเจนครับจัดไปครับแชร์ด้วยนะครับ
สี่ แปด
ตัดไปเอ้าเสียหนึ่ง อันสอง เชิดซันแบ็กแก้ไขติดเกี่ยวไปแต้มหรือเปล่า กระทืบโอ้ยไม่ข้ามเขาเจ้าบาส
เสียตะกร้อตะข่าย
โอ้
สกได้แต้ม
ยเป็นอะไรไปหรือเปล่าบาส ทุกทุกท่านนะครับโอ้สิบเอ็ดท่านชมแล้วนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อมเก้าสี่
เก้าต่อสี่ ยาวแล้วครับตอนนี้เอาซ้ายแน่นครับ ยกเข้าไปโอ้ โอ้เป็นแต้มแล้วครับ
สกได้แต้ม
มีแนวโน้มว่าจะได้ดูเซตสามนะครับตอนนี้นะครับ เอาแล้วครับแสนเก่งมาแล้วครับแสนเก่งมากระตุ้นแล้วครับตอนนี้
สิบ
เอาละ
ต่อสี่
โอ้โห เชียร์ทั้งสองทีมครับทีมไหนแค่โอ้ ยังได้ครับ พี่เชิดเปิด เสียนยก ทัดซันแม็กโอ้โหใครจะไปรับล่ะครับดูแบบนี้
ลูกดี สกได้แต้ม
ก็ต้องรับแล้วเนาะ เตะเตะฉีกด้วยเตะสูงด้วยนะครับ บอล เริ่มมาแล้วนะ
กีฬาพร้อม
โอ้โหนะครับเชิดซันแม็กเริ่มมาแล้วครับตอนนี้
สิบเอ็ด ต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับทำงานแล้วครับเสียนแต่ยังแน่นครับยกเข้าไป โอ้โห
ลูกดีเด็กเซียนได้แต้ม
ครึ่งรอบครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับแสนเก่งครับ โอ้โห
เราฟังให้กู
นี่แหละครับไอเด็กเฮี้ยครับ <laughs> นะครับ
กีฬาพร้อม ห้า สิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดครับจัดไปครับเจ้าหวานสุวรรณยกขึ้นพี่เชิดตัดไปโอ้โห
ลูกดี
ใครจะไปรับล่ะครับขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ
สกได้แต้ม
เชิดซันแบล็กนะครับ อยู่กับช่อง ยูทูบด้วยครับแอดมินรีชาร์ปนะครับและเพจแอดมินรีชาร์ปครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจ็ดสิบแปดท่านชม
สิบสอง ห้า
อืดก็มา บาส เต็มรอบครับอืม
ลูกดี เด็กเซียนได้แต้ม
สุดยอดครับคู่นี้ได้ดูเซตสามแน่นอนครับผมมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อม
เอาเลยครับ
หกสิบสอง
หกต่อสิบสองว่าไงเสียนหนึ่ง อันสุวรรณสองเชิดซันแอ๊ะโอ้โห
ดี สกได้แต้ม
โอ้โหไม่รอดแล้วครับ เตะดีจริงครับพี่เชิดครับอืมไม่น่าเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
สกขอเปลี่ยนตัวครับ
ว่าคนอายุขนาดนี้จะเตะได้ดีจริง
สิบสาม หก
สิบสามต่อหก ยกมาพี่เชิดออกไปพักแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
ลูกดีเด็กเซียนได้แต้ม
เตะได้ดีจริงๆครับ เจ้าบาสครับ
เจ็ด สิบสาม
เจ็ดต่อสิบสามครับ ตัดไปว่าไงเปิดอัน บิน สายนรกโอ้โหสุดยอดครับ
ลูกดี สกได้แต้ม
โอ้โห อายุขนาดนี้นี่ยังขึ้นเตะได้ครับพี่เชิดออกไปพักครับได้สู้เซตสามครับ
กีฬาแต้มเดียวเกมสิบสี่
ซันแบ็กดีมากครับโอ้ซันแบ็กดีมากครับพี่เชิดครับ
เจ็ด
ยกมาว่าไงครับโอ้โหเจ้าบาส
เสีย เด็กเซียนได้แต้ม
เอาแล้วครับเราได้ดูเซตสามแน่นอนครับพี่เชิดออกไปพักแล้วครับ
แปด สิบสี่
แปดต่อสิบสี่ โอ้ออกครับอืมเอาแล้วครับ
ลูกออก เด็กเซียนได้แต้ม เก้า
เอาแล้วครับ
สิบสี่
เก้าสิบสี่แล้วครับ ตัดไปว่าไงครับเสียนหนึ่งเสียนสอง โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้
เกม
ซัมเมอร์ซ้อนแล้วครับ
สก เอาชนะเรื่องเซตที่สองด้วยสกอร์สิบห้า ต่อ
เอาแล้วครับได้สู้กันเซตสามแล้วครับเจ้าบาสพักดื่มน้ำนะครับ
เก้า
บาสก็เตะดีเนี่ย ต้องล็อกให้อยู่ดิ ต้องเอาให้ได้เด้อ เซตนี้ใครแพ้นี่บินบายเลย เอาแล้วครับ
เวลาพักครับนักกีฬาลงสนามครับ
พี่เชิดเห็นไหมครับมาแล้วครับเซตสามครับเชิดซันแบ็คครับสูงยาวเข่าดีครับ ใครที่ติดตามทางเฟซนะครับ
หัวหน้าทีมเป็นฝ่ายเสี่ยงครับ
สามตุลาสองเก้าครับนะครับ เฟซนะครับเชิดซันแบ็คครับ ยังโสดนะครับแต่ไม่ซิงครับเชิดซันแบ็ค
สกจะฝ่ายส่งลูกนะครับ
บอกว่าแก่แล้วไม่ได้ซ้อมครับนะครับช่วงนี้พักร่างกายนะ
สองขามือหยอดไหม
เด็กเซียนฝ่ายส่งครับ
ครับร่างกายไม่ค่อยดีครับ เชิดซันแบ็ค
สองขาขึ้นแต่มือหยอดไหม
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ
เคยเห็นว่าสองขาขึ้นแต่ว่ามือหยอดไหม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับโยงไปพี่เชิดเปิด ยกเข้ามาเชิดซันแบ็คโอ้โห
ลูกดี
ซันแบ็คได้ดีจริงครับ
สกได้แต้ม
ขึ้นได้สูงแล้วก็ เตะนี่คงไม่ได้รับแล้วครับ
หนึ่ง
ทุกท่าน
ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์อันโอ้โหลูกเสิร์ฟทำงานแล้วครับอันโอ้ปิ้นเอ้าแล้วครับ
สกได้แต้ม
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย
นี่แหละครับ เซตแรกเหมือนหนังคนละม้วนนะครับพี่น้องนะครับนะครับหนังคนละม้วนเลยครับเซตแรกนะครับ
กีฬาพร้อมสองศูนย์
คือ สองต่อศูนย์ครับอันสุวรรณตัดมาว่าไงครับ
รอรอรอ
หนึ่งสองเจ้าบาส เตะโอ้โหเตะออกครับ
ลูกออก
โอ้โหนะครับเตะออก
ไม่มาไม่ไม่
สกได้แต้ม
ไปแล้วครับแต้มครับ
สาม ศูนย์
สามต่อศูนย์ครับ
ไปพี่ไปพี่ไป
อันสุวรรณตัดมาเอาแล้วครับในช่วงโควิดนี่ดูหาดูไม่ได้ง่ายแล้วครับ บาสครึ่งรอบโอ้โห
ลูกดีเด็กเซียนได้แต้ม
ลูกนี้ครับ ทำได้ดีครับ
ไปเอาไป
อืมแล้วครับตอนนี้นะครับ
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสามตัดไปว่าไงอันสุวรรณหนึ่ง อันสุวรรณสองโอ้โหยกลูกนี้ไม่ต้องรับเหรอครับ
ลูกดีสกได้แต้ม
โอ้โห ปักเข้าไปครับเชิดซันแบ็คครับ
ตาหินเสียง
เหมือน เหมือนนังกระติกยิงเลยครับตับตับเลยครับ แต่ก็ไม่มีบล็อกเลยครับ
สี่ หนึ่ง
ครับแมนครับ แมนครับ ยกแมนครับเจ้าอุ้ยหัวนรกมงไปไหนไม่รู้ครับเจ้าบาส
ลูกออกสกได้แต้ม
เขาเตะแบบนี้นี่เสียงน้ำหนักตะกร้อมันจะเบาอยู่
ครับ ปากปาก
ถ้าผมเข้าไปนี่หนักกว่านี้
หนักกว่านี้ใช่ครับ
ดังเอฟ
ดังเอฟครับปีนเผาครับดิ่งไงกุ้ม
กีฬาพร้อม
ว่า <laughs> ดังเอฟเลยครับ
ห้า
นะครับ
หนึ่ง
เอาแล้วครับร้อยท่านชมเอ้าปิ้นไปไหนไม่รู้นะครับ
เสีย สกได้แต้ม
ฝากแชร์ด้วยครับเอาแล้วครับไปแล้วครับพี่เชิดและเจ้าอันสุวรรณนะครับ เริ่มเข้าขากันแล้วเซตสามนี่ถ้าปิดแมตช์ได้คือ
ทั้งสองทีมพร้อมครับ หก หนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ อันสุวรรณลูกเสิร์ฟทำงานไหมโอ้โห
เสีย
ไม่ข้ามครับลูกนี้
เสียนได้แต้ม
ไปใช้แบบลูกปั่นนะครับปั่นไซส์นะครับอันสุวรรณนะครับ สุดยอดครับนะครับช่วงโควิดหาไม่ดูง่ายๆแล้วครับตะกร้อนะครับ
สอง หก
สองต่อหกสีสันครับของวงการกีฬาครับมีทุกที่ครับเต้าปาดเลยครับอันสุวรรณภูมิ
ลูกดี สกได้แต้ม
โอ้โห สุดยอดครับ ยอดจริงๆครับ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสองโอ้โหปั่นลูกนี้ครับ แต่ว่ายังนิ่งครับ โอ้โหเจ้าบาสครับ
ลูกดี
เตะเหมือนผมนะครับเจ้าบาสครับผมก็เตะแบบนี้นะครับ แต่ผมปางงางไปหน่อยครับ
สาม เจ็ด
สามต่อเจ็ดสวัสดีเพื่อนทาง พม่านะครับทั้งลาวทั้งพม่าด้วยนะครับโอ้โหเยอะตันแบกครับ
ลูกดีสกได้แต้ม
เมงกระบาครับนะครับ เมงกระบานะครับ สำหรับภาษาพม่านะครับภาษาลาวก็สบายดีครับนะครับสวัสดีนะครับจัดไปครับทั้งสปปทั้ง
กีฬาเปลี่ยนแดนครับ
เมียนมาครับ นะครับถ้าบอกได้ตรงๆอ่าตอนนี้นะครับ สองร้อยสิบเจ็ดท่านชมครับแชร์ด้วยนะครับ
กีฬาพร้อมครับ แปดสาม
แปดต่อสามครับ แปดต่อสามตัดไป บาสเปิดยกเข้ามาบาสกระทืบโอ้โหทำได้ดีครับเจ้าบาสครับ
สกได้แต้ม
เอาแล้วครับ สองร้อยสิบเจ็ดท่านชมนี่ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เก้า สาม
เก้าต่อสาม อัดไปโอ้
เสีย
ลูกเสิร์ฟเจ้าอันทำงานครับ
เสียได้แต้ม
โอ้โหนะครับคู่นี้สุดๆจริงๆครับ
สี่เก้า
สี่ต่อเก้าเชิดซันแบ็กจะกลับขึ้นมาได้ไหมจากฟอร์มที่ตกไปกลับมาในช่วงโควิด
ลูกดีสกได้แต้ม
สิบเก้า กลับมาในช่วงโควิด สิบเก้า
สิบ
เชิดซันแบ็กครับ
สี่
สิบต่อสี่ว่าไงโยกเข้ามาเจ้าบาสก็ไม่ยอม
ดี เด็กเซียนได้แต้ม
บาสก็เตะหนักเหมือนกันแหละครับมานะครับสู้กันครับคู่นี้ เอาละครับ ท่านผู้ชม
ห้า สิบ
ห้าต่อสิบโยงมาพี่เชิดเปิดดูซันแบ็กโหดครับ อันสุวรรณยก ครึ่งขวดโอ้
เสีย
ไม่ลงครับลูกนี้มัน
เสียได้แต้ม
ยกห่างครับ ยกห่างยกไกลครับ เอาแล้วครับ ตามมาเลยครับ
หก สิบ
หกต่อสิบครับโยงมาอันสุวรรณหนึ่ง อันยกสองโอ้โหยกสวยครับลูกนี้โอ้โห
ลูกดี
ถ้าเตะไม่ลงนี่โอ้โหบอกได้เลยครับลูกนี้นะครับคงไม่ใช่เชิดนะครับแต่ยกแบบนี้ครับเสียอันสุวรรณภูมินะครับ
สกอร์ได้แต้ม
เซตแรกกับเซตนี้มันต่างกัน
เราพร้อมสิบเอ็ดหก
ไปเลยแหละครับรีบรับ สิบเอ็ดต่อ หกโอ้โหบาสเตะไม่ข้ามครับโอ้โห
เสียสกอได้แต้ม
เอาละครับ เอาละครับเสียน มันเหมือนคนละคนเลย
นักกีฬาพร้อมสิบสองหก
สิบสองต่อหกครับ เกือบตายครับพี่เชิดบอก
เสียเด็กเสียได้แต้ม
เอาละครับเจ็ดต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้นะครับ เอาละครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองว่าไงครับโยงมาโอ้โหลูกออกครับลูกนี้
ลูกออกสกอได้แต้ม
โอ้โห เอาละครับ
สกอเปลี่ยนตัวครับ สิบสามเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ดครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ
เสีย
เอาแล้วครับนำมาห่างครับ
เสียได้แต้ม
แปดต่อสิบสามนะครับตอนนี้ครับ
แปด สิบสาม
แปดต่อสิบสามโยงมา เปิดลากเข้าไป เป็นแต้มหรือเปล่า
ลูกออกสกอได้แต้ม
เป็นแต้มครับโอ้โหนะครับเอาแล้วครับ
เวลาแต้มเดียวเกมสิบสี่ต่อแปด
แต้มเดียวเกมครับ สิบสี่ต่อแปด แสนเก่งเสียงเงียบเลยครับแสนเก่ง โอ้ยไปไหนแล้วครับลูกนี้เกมเลยครับ
เข้าเกม
โอ้โหนะครับ
เซตที่สาม
สวัสดีสองร้อยยี่สิบสองท่านชมครับ โอ้เนี่ยคู่
รวมสองเซตครับ
คู่ต่อไปเข้าเลยครับ
สกชนะไปด้วยสกอร์
ห้ามกับพริบตาครับ ในช่วงชุก
ชนะสองต่อหนึ่งเซต
ยุคโควิดแสนบอกไหม
นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ทำไมเขาบอกว่า เขาแบบว่าเขาด่าเสียนใหญ่เลยแต่ว่าเซตนี้มันเหมือนคนละคนเลยไหมเสียน